เที่ยวหัวหิน อี พี หก เป็น อี พี สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราก็ตื่นกันแต่เช้าเลย เพราะว่าเราจะไปรับประทานอาหารที่พักค่ะ ปกติเนี่ยนะคะ ลูกน้อยกอยใจฉันกับลูกชายของฉันคนโตจะตื่นไม่ทันค่ะ วันนี้อีแม่ปลุกแต่เช้าเลยนะคะ เพราะเราต้องเช็คเอาท์กลับบ้านนะคะ ก็เลยเดินมารับประทานนะคะ อาหารค่ะ อาหารฟรีนะคะทุกคนพันรวมกับที่พักไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ รับประทานริมทะเลไปเลยค่ะ บรรยากาศดีมากแต่ช่วงเช้าเนี่ยทะเลน่ากลัวมาก โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นฉันไหม ฉันลอยอยู่ในทะเลจะต้องมีเพลงทุก อี พี เผื่อหมามองนะคะ จะมองเห็นนะคะ ลูกคอ สิบแปด ชั้น สูงเท่าตึกประโยคของฉันค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาเมนูของวันนี้นะคะ ที่มีให้เราเลือกรับประทานเป็นบุฟเฟ่ต์บุกใจค่ะทุกคนค่ะ ก็เปิดให้ดูมีไส้กรองไส้กรอกมันนะคะ แกงค่ะ และนี่นะคะก็คืออะไรเอ่ยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เห็ดค่ะทุกคนจ๋าเมนูต่อไปกันเลยนะคะ เมนูนี้เมนูอะไรกูก็จำไม่ได้แล้วนะคะ เมนูต่อไปค่ะเป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะคะ และก็มีข้าวผัดแล้วก็ข้าวสวยด้วยนะคะ รวมไปถึงขนมปังปิ้งนะคะ แล้วก็มีแยมนะคะ เยอะแยะมากมายให้จับจ่ายใช้สอย รวมไปถึงเบเกอรี่นะคะ มากมายค่ะทุกคนนะคะ กินของคาวไม่กินของหวานเขาว่ากันว่าสันดานไพร่นั่นเอง อาหารเช้าของเขาเนี่ยก็จะมีหลากหลายเมนูให้เราจับจ่ายใช้สอยกันนะคะ สะดวกสบายไวกว่าต้มมาม่าแดกเพราะแค่ตักแล้วก็กลืนค่ะนะคะ อย่าลืมเคี้ยวด้วยนะคะทุกคนจ๋านี่ค่ะ มีน้ำต่างๆ ให้เราจับจ่ายใช้สอยกันด้วยนะคะ อีแม่ก็จัดนี่ไส้กรอกให้น้องนันนิค่ะ เอาแค่ สองสาม ชิ้นพอลูกนะคะ พอเป็นกระใสเพราะว่าเมนูมันมีหลากหลายหนูจะได้กินได้แบบเยอะแยะมากมายจับจ่ายใช้สอยนะคะ แล้วก็อีพ่อก็มาปิ้งขนมปังให้ลูกสาวน้องนันนินาโนค่ะ แล้วก็ตักแยมค่ะ ลูกสาวก็เลือกตักแยมสตรอเบอรี่ฉันนะยีเธอจริงๆเหรอนะอ่ะตักแยมไปเลยตักเผื่อแม่ด้วยนะคะ แม่อยากจะกินสักครึ่งแผ่นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เมนูต่อไปของอีแม่ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปโซนนู้นนะคะ ให้ดูบรรยากาศ อุ้ยตอนนี้นะคะโฮมโปรมากดกิ่งที่บ้านค่ะ เพราะว่ามีโต๊ะวายในส่วนที่ฉันสั่งไว้มาส่ง อุ้ยตื่นเต้นนะรอดูคลิป อี พี ต่อไปเลยนะคะทุกคน แต่ อี พี นี้เรายังอยู่หัวหินกันอยู่นะคะ แต่ภาคคลิปอยู่ที่บ้านงงปะแล้วก็มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง มีข้าวต้มด้วยนะ มีข้าวต้มกุยด้วยค่ะทุกคน ไม่ใช่ข้าวต้มกุย เออข้าวต้มกุย เออกุยก็กุย อีดอกข้าวต้มหมูไม่ใช่เหรอจอย อีควายช่างแม่งเหอะจะข้าวต้มอะไรก็แดกๆไปนะคะอ่ะและนี่ก็คือนะคะ มีขนมจีบซาลาเปาเหมือนเซเว่นปะรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไม่แคะนะคะ แล้วก็มีสลงสลัดด้วยค่ะ โอ้เยอะแยะมากมายและน้องนาโนก็เดินตามแม่มานะคะ เพื่อมาตักขนมขนมฝั่งนี้ค่ะทุกคนค่ะ แม่บอกว่าหนูเอาหมูปิ้งสักสองไม้ไหมเผื่อไส้กรอกไม่อิ่มลูกน้อยหนูแม่หนูไม่อยากกินหนูต้องกินลูกแม่บังคับนะคะ ถ้าหนูไม่กินเนี่ยเดี๋ยวแม่กินแทนเองนะคะ เพราะว่าแม่อยากกินแต่หาผู้ร่วมแค่นั้นเองลูกนะจ๊ะอ่ะแค่สองไม้พอค่ะ แล้วน้องนาโนก็บอกว่าแม่หนูอยากกินนี่ค่ะปาตังโกค่ะโอเค ลูกจัดไปเลยค่ะ น้องนาโนชอบกินปาตังโกกับน้ำเต้าหู้มากเลยนะแก และอีปาตังโกเนี่ยมันหายากมากเลยนะ เอาจริงนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะส่วนมากที่สั่งน้ำเต้าหู้มันจะเป็นปาตังโกกรอบตัวเล็กๆอะซึ่งน้องนาโนไม่ชอบค่ะ ชุดอีแม่ก็ผิวไหวดังใส่ลมนะคะ เพิ่งจะใส่ชุดเข้ากับทะเลก็วันกลับเนี่ยแหละค่ะทุกคน โอ้โห วันแรกมาแต่งตัวชุดเงาเลื่อมเป็นหนังตัวเงินตัวทองกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนจ๋า และนี่ค่ะฉันก็ชอบกินข้าวต้มแบบข้าวต้มหมูมาก ไปพักที่ไหนถ้ามีข้าวต้มหมูต้องปรี่เข้าไปเลยเป็นคนที่ชอบกินข้าวต้มหมูข้าวต้มกุยข้าวต้มกุ้งสุดๆเลยนะคะทุกคนจ๋าและถ้วยเขาก็เล็กกระจิตริดมากกูต้องแดกห้าถ้วยถึงจะอิ่มปะเนี่ยเขาบอกว่าให้กินพองามค่ะเพราะเราคือคุณจะสตรีไทยอย่าแดกเยอะค่ะนะคะมันเปลืองค่ะอาตักเครื่องปรุงมีอะไรกูใส่หมดเลยค่ะเดี๋ยวไม่คุ้มนะคะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะก็มาดูที่โต๊ะค่ะนี่ก็คือหน้าตาเมนูของเช้านี้นะคะในส่วนของนอนอันนี้นาโนเท่านั้นนะคะกินอะไรเยอะขนาดนี้งงมากลูกสาวนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศทะเลค่ะทุกคนค่ะตอนเช้าเนี่ยทะเลมันขึ้นน้ำขึ้นสูงมากเลยนะคะน่ากลัวมากเลยอ่ะอุ้ยขนตุดลุกไปหมดแล้วตอนนี้นะระหว่างที่ไปเที่ยวนั้นอีจอยจี้ก็ยังคงทำงานเหมือนเดิมค่ะตื่นตีห้ามาแปรงฟันล้างหน้าล้างหอยตั้งกล้องถ่ายคอนเทนต์นะคะแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์สดขายของอีกประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะพอดีละค่ะลงไลฟ์ปุ๊บนะคะลูกผัวก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ออกไปเที่ยวด้านนอกค่ะเพราะจอยเป็นคนที่ชอบทำงานมากวันไหนไม่ได้ทำงานรู้สึกกระสับกระสับตาพิการอาหารไม่ย่อยแต่หอยไม่เหม็นพลังทุกวันนะคะแล้วก็นี่ค่ะใช้โสมในการล้างหน้าทุกวันจอยเนี่ยใช้โสมตัวนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่หกแล้วให้สังเกตหน้าจอยไม่มีสิวสักเม็ดเพราะว่าตัวเนี้ยมาล้างหน้าสะอาดมากเลยแกอันนี้ไม่ได้จกนะอยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ใครใช้แล้วลองมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะมันเป็น rare item ของร้านจอยเลยค่ะทุกคนจ๋าล้างหน้าผลัดผิวลดสิวลดการอุดตันทำความสะอาดสิ่งสกปรกขัดขี้ไคลหลังล้างแล้วหน้านุ่มหน้า bright ลงครีมลงเซรั่มซึมเร็วมากๆนะคะนี่จ้ะเสร็จแล้วนะคะจอยก็ใช้คู่หูหน้าใส by ชุติมนในการดูแลบำรุงผิวหน้าเพราะจอยเป็นชะนีวัยสี่สิบจะก้าวเข้าสู่ปีที่สี่สิบเอ็ดแล้วและเป็นคนที่นอนดึกตื่นเช้ามากๆนะคะนอนน้อยแต่ผิวหน้าไม่โทรมเพราะใช้ตัวนี้ดูแลฟื้นฟูและตอนนี้เขาออกไซส์พิเศษราคาพิเศษแพ็กเกจธีมคริสต์มาสเป็นล็อต limited มีล็อตเดียวทั้งหมดล็อตนี้ก็จะเป็นไซส์ปกติราคาปกติแพ็กเกจปกติตอนนี้จะบอกเลยว่าถ้ากดคุ้มมากๆได้ทั้งน้ำตบและครีมหน้าเด้งใช้คู่กันเช้าก่อนนอนฟื้นฟูบำรุงผิวหน้าแบบเร่งด่วนกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากฟื้นฟูผิวหน้าคุณภาพ counter brand ในราคาที่เอื้อมถึงแล้วก็แพ็กเกจสวยมากเสร็จแล้วก็ตบกันแดดค่ะตัวนี้ก็เป็นกันแดดไซส์แปดสิบกรัมไซส์พิเศษราคาพิเศษแล้วก็แพ็กเกจพิเศษหลอดใหญ่มากลูกค้าบอกกันแดดตัวหรือเปล่าหลอดใหญ่ขนาดนี้เป็นกันแดดนะคะสูตรไฮบริดปรับผิวหน้าผ่องคุมมันบางเบาไม่อุดตัน เอส พี เอฟ ห้าสิบและมี พี เอ บวกบวกแกทาแล้วหน้าผ่องหน้าเด้งเสร็จแล้วก็ไลฟ์สดขายของทางช่องติดช่องคลอดช่องลมช่องสองผีตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงสิบเอ็ดโมงยาวๆไปเลยค่ะทุกคนมาเที่ยวยังไงได้เงินมาเที่ยวไปทำงานไปเหนื่อยชิบหายอย่าลากแล้วก็ได้เวลาแล้วนะคะบอกเลยว่าอุ้ยที่นี่เนี่ยเขาดูแลบริการดุจญาติมิตรใกล้ชิดเหมือนสนิทกันมาร้อยปีค่ะเขาก็จะมีแบบขนมขนมอะไรอย่างเงี้ยมาให้อะแกอุ้ยเคยดูป้าที่เขาลอยน้ำกินน่ะแต่ว่าฉันเนี่ยถนัดลากไก่ไปแดกค่ะในน้ำนะคะก็เลยให้ผัวเนี่ยเป็นคนลงไปแล้วดูหน้าตาอาหารที่เขาให้มาเบเกอรี่เบเกอรี่เยอะแยะมากมายนี่ของทานเล่นก็มีนะคะลอยน้ำแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวให้อีผัวลงแล้วกันค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ใช้ไก่สดกูไม่ลงไปแดกในน้ำแน่นอนค่ะนี่ค่ะน้องนาโนก็นั่งกินเบเกอรี่นะคะต้องบอกเลยประทับใจการบริการที่นี่บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นที่พักนะคะเอาหงอาหารก็อร่อยค่ะแล้วก็นะคะพนักงานต้อนรับดูแลดีทุกคนก็จะมีหลายคอมเมนต์ถามว่าแม่พักที่ไหนจะพักที่ยานานะคะทุกคนค่ะที่หัวหินถิ่นมีหอยค่ะใครมองหานะคะที่พักแบบสวยๆสะอาดบรรยากาศดีดูแลบริการดีแล้วก็เออวิวแบบติดทะเลนะคะพาลูกพาหลานไปตักทรายเล่นน้ำทะเลได้ที่นี่ก็เรียนเชิญเลยค่ะประหนึ่งว่ากูเป็นเจ้าของป่ะไม่ใช่กูเป็นคนมาพัก <laughs> แล้วเสียเงินด้วยนะคะไม่ได้ค่ารีวิวใดๆทั้งสิ้นแต่รู้สึกว่ามาแล้วเราประทับใจนะคะเราก็เลยอยากแชร์ค่ะเอาจริงๆจอยเป็นคนที่ถ้าไปใช้บริการที่ไหนแล้วรู้สึกประทับใจนะคะไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทค่ะเดี๋ยวลงคลิปให้แบบจุกๆเลยค่ะนะคะโอเคจิกแลตผี you know understand Yes thank you and you นะคะแล้วก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแกดูดิโอ้โหดูแลบริการดีแกดูการบริการของเขาแทบจะอุ้มกูขึ้นรถกันแล้วนะคะทุกคนนี่เปิดประตูให้ด้วยจ้ะโอเคเดินทางกลับบ้านนะคะ อี พี ต่อไปจะพามาแต่งบ้านคริสต์มาสนะรอดูเลยจ้า